จากกรณีมีประชาชนชาวแม่สายจังหวัดเชียงราย รวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือให้กับนายอำเภอแม่สาย ในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่กำลังเป็นปัญหารุนแรงกับประชาชนอยู่ในขณะนี้ ซึ่งนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้เดินทางไปประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สาย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองและหมอกควัน ล่าสุดวันที่ 28 มีนาคม 2566 นายพุทธิพงศ์เปิดเผยว่า กรณีการขอให้ทางจังหวัดประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการเผาพื้นที่ทางการเกษตรนั้น คงต้องเสนอไปยังรัฐบาลเพื่อดำเนินการ เพราะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แม้ว่าระดับจังหวัดจะมีความสัมพันธ์ต่อกัน แต่สภาพของปัญหาเกิดขึ้นในวงกว้าง และประเทศเพื่อนบ้านมีความหลากหลายกลุ่มที่อาศัยอยู่ในเขตนั้นๆ ส่วนข้อเสนอให้ทางจังหวัดประกาศเขตภัยพิบัติจากสภาวะฝุ่นละอองครั้งนี้นั้น ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะตามมาในหลายด้าน โดยมีตัวอย่างการประกาศช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด-19 ที่ผ่านมา ขณะที่ปัญหามาจากนอกประเทศ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ด้วย ดังนั้นต้องแก้ไขปัญหาภายในให้ได้ดีที่สุดก่อน ส่วนสถานการณ์ภายนอกประเทศไม่สามารถควบคุมได้ โดยในครั้งนี้จะได้รับฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อปรับและเพิ่มเติมการทำงานให้มีประสิทธิภาพต่อไป